สามสาวพี่น้องตระกูลซ่งกับฉายาผู้รักเงินรักชาติและก็รักอำนาจนะครับ บรรดาผู้หญิงที่มีความสามารถในประเทศจีนบุตรสาวของตระกูลซ่งหรือว่าครอบครัวของชาลีซ่งได้แก่ซ่งอ้ายหลิงซ่งชิงหลิงและก็ซ่งเหมยหลิงเป็นที่กล่าวถึงกันเสมอไม่ว่าจะหน้าตาที่งดงามความรู้ความสามารถที่พวกเธอได้จากการศึกษาสมัยใหม่มาจากอเมริกาเนื่องจากชาลีซ่งบิดาของพวกเธอไปสร้างครอบครัวอยู่ที่นั่นและด้วยความที่มีชื่อเสียงของชายที่พวกเธอแต่งงานด้วยจนมีการนำเรื่องราวชีวิตของพวกเธอมาทำเป็นภาพยนตร์ชื่อสามพี่น้องตระกูลซ่ง The Song Sister ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หากความคิดความเชื่อและก็เส้นทางเดินที่ค่อยแยกออกจากกันนั้นพวกเธอก็ยังได้รับฉายาจากแตกต่างกันไปซ่งไอ้หลิงนะครับบุตรสาวคนโตเธอแต่งงานกับดรขงเซียงซีนักเศรษฐศาสตร์ผู้สืบตระกูลนายธนาคารเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ของสาธารณรัฐจีน เมื่อเป็นรัฐมนตรีคลังปฏิบัติตามคำสั่งของเจียงไคเชกผู้เป็นน้องเขยด้วยการพิมพ์ธนบัตรไม่อั้นจนเงินหมดค่ากลายเป็นเศษกระดาษซ่งไอ้หลิงเธอได้ชื่อว่ารักเงินส่วนซ่งชิงหลิงบุตรสาวคนกลางที่เข้าร่วมกับงานปฏิวัติของดรซุนยัตเซนและภายหลังก็ได้แต่งงานกับดรซุนยัตเซนเธอคัดค้านเจียงไคเชกน้องเขยที่เป็นผู้นำจีนมาโดยตลอดนับตั้งแต่ปกครองจีนเยี่ยงเผด็จการทรราชไม่ยอมต่อสู้กับญี่ปุ่นหันมารบกับคอมมิวนิสต์เธอถือว่าเจียงไคเชกทรยศต่ออุดมคติของดรซุนยัตเซนตลอดเวลาที่เจียงไคเชกเป็นผู้นำจีนมาดามซุนจึงเป็นสัญลักษณ์ของดรซุนเสมอมาเมื่อเหมาเจ๋อตงสถาปนารัฐประชาชนจีนขึ้นเธอก็ได้ดำรงตำแหน่งรองประธานรัฐบาลกลางหรือว่ารองประธานาธิบดีในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซ่งชิงหลิงได้รับตำแหน่งพิเศษเป็นประธานาธิบดีกิตติมศักดิ์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนชาวจีนยกย่องเธอว่ามาดามซุนผู้รักชาตินะครับและส่วนน้องสาวคนเล็กนะครับนั่นก็คือซ่งเหมยหลิงบุตรสาวคนเล็กเธอแต่งงานกับเจียงไคเชกเมื่อเป็นมาดามเจียงเธอไม่ยอมเป็นช้างเท้าหลังของสามีตามแบบฉบับผู้หญิงจีนสมัยเก่าแต่ต้องการเป็นช้างเท้าหน้าเดินเคียงข้างไปกับสามีชาวจีนถึงกล่าวว่ามาดามเจียงนะครับใช้อำนาจยิ่งกว่านายพลเจียงเสียอีกเมื่อเจียงไคเชกเป็นประธานาธิบดีเจียงไคเชกมาดามเจียงก็เป็นบุคคลสำคัญในวงการการเมืองของจีนเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งสาธารณรัฐจีนได้ชื่อว่าเป็นหญิงที่รักอำนาจนั่นเองครับ